สวัสดีครับพบกับผมพจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ ครับในคลิปของลายเซ็นในวันนี้ กับผมจะมานำเรียนเรื่องของความลับของลายเซ็นอีกรูปแบบหนึ่งครับ ความลับของลายเซ็นเนี่ย ในรูปแบบที่ผมจะกล่าวถึงก็คือเรื่องของ การเซ็นแบบอ่านออก และอ่านไม่ออก นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความลับของลายเซ็นละครับ แต่ผมต้องนำเรียนนะครับว่า เรื่องของลายเซ็นหลายท่านอาจจะใช้เป็น ลายมือของเราเอง โดยไม่ได้ไปเซ็นแบบออกแบบ หรือไปตวัดลายเส้นอะไรก็ใช้ลายมือเซ็นชื่อเซ็นนามสกุล แบบนี้เป็นการเซ็นที่ เจ้าของลายเซ็นต้องการแสดงออกของตัวตนอย่างชัดเจนแล้วครับ และเขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมาแล้วครับ ไม่มีอะไรแอบแฝง มีอะไรก็พูดตรงๆคิดอย่างไรก็พูดแบบนั้นแหละครับ แต่ส่วนมาก หลายท่านใช้เป็นรูปแบบ ของสัญลักษณ์ ก็เป็นการเซ็นอักษรนำ จะกลมจะมนจะเหลี่ยม ก็แล้วแต่ บางท่านก็เซ็นอักษรตาม บางท่านก็เซ็นได้สละสลวยบางท่านก็เซ็นแบบสวยงามหรือศิลปะ รวมแม้กระทั่งสัญลักษณ์บางอย่างเนี่ย เราจะอ่านลายเซ็นนั้นไม่ออกครับ ว่าพยัญชนะหลักของเขาคืออะไร นี่คือความลับของลายเซ็นล่ะครับ เพียงแต่ผมจะนำประเด็นมาเป็นแค่ในหลักการ2หลักการเอง2ประเด็นก็คือ เซ็นแบบอ่านออก และเซ็นแบบอ่านไม่ออก ก็จะทำให้ท่านได้ สังเกตง่ายแล้วครับ ว่าอ๋อ เซ็นอ่านออก จะมีอะไรที่เราบ่งบอกหรือให้เราได้ ทราบว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้หรือไม่ หรือลายเซ็นที่เขาอ่านไม่ออกเลยนี่แหละครับ เราจะ วิเคราะห์เขาอย่างไร เอาแบบเซ็นอ่านออกก่อน เซ็นอ่านออกเนี่ย มีข้อดีครับ ผมยกตัวอย่างนี้นะครับ เซ็นแบบนี้จะเป็นการเซ็นแบบอ่านออก ถ้าการอ่านตัวอักษรได้ครบถ้วน อย่างนี้แล้วเป็นการแสดงให้เห็นตัวตนชัดเจน และเขาก็ไม่ได้มีอะไรแอบแฝง คิดอย่างไรก็จะพูดออกมาอย่างนั้น หรือทำอะไรแบบตรงไปตรงมาแล้วครับ ไม่มี เล่ห์เหลี่ยมไม่มี อะไรที่เป็น เรื่องที่แอบแฝง ก็นี่ก็เป็นข้อดีแหละครับ เพียงแต่ผมขออนุญาตทักเป็นข้อด้อยเอาไว้ ว่าคนที่เซ็นชื่อแบบอ่านออกทุกตัวอักษร จุดอ่อนของเขาก็คือ เขายึดหลักการของเขาล่ะครับ และเขาก็จะไม่ปรับตัว ไปในรูปแบบอื่น ถ้าไม่ใช่เป็นเจตนาของเขาเอง เขาจะ ยึดหลักของเขาเป็นตัวหลักแล้วครับ งั้นบางครั้งการอยู่ร่วมในสังคม การอยู่กับคนหมู่มาก การอยู่กันในสังคมคนทำงาน เจ้าตัวที่เป็น ลายเซ็นแบบนี้ก็อยู่ลำบาก แล้วก็อึดอัด จะสันโดษก็ประมาณนั้นแหละครับ แทบจะเก็บตัวก็ว่าได้ ถ้าจะมองว่าเอ๊ะเขาจะก้าวหน้าอย่างไรหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาละครับ ถ้าเขาปรับตัวได้ดีเขาใช้ความตรงไปตรงมา และตอบสนองกับงานและองค์กรได้ดีเขาก็ก้าวหน้าละครับ แต่ถ้าเขาตรงแบบ เขาเรียกอะไรเราจะเปรียบเทียบเป็นตรงแบบไม้บรรทัด อย่างนี้ลำบากครับ บางครั้ง ในสถานการณ์บางอย่างมันก็ต้องมีการยืดหยุ่นบ้างไม่มากก็น้อยแล้วครับ แต่ให้มันเหมาะสม การยืดหยุ่นก็คงมีเหตุมีผลละครับ คงไม่ใช่อะไรไปยืดหยุ่นหมด ก็คงไม่ดีนัก งั้นอะไรที่สามารถยืดหยุ่นได้พอเหมาะพอควร ก็เป็นที่ ยอมรับละครับ งั้นการเซ็นแบบอ่านออก ก็มีทั้งข้อเด่นข้อด้อย ผมจะเซ็นแบบ อ่านไม่ออกครับ อย่างนี้เป็นการเซ็นแบบอ่านไม่ออกครับ เรามองแง่บวกครับ เขาเป็นคนที่ช่างคิดช่างฝัน มีเป้าหมาย มีอะไรที่เขา แฝงอยู่ในตัวของเขาล่ะครับ เราจะสังเกตได้จากการกระทำของเขา เป็นตัวหลัก เราจะเอาลายเซ็นของเขามาวิเคราะห์ตรงๆเลยก็ลำบาก งั้นลายเซ็นแบบนี้ ถ้าท่านเจอพรรคพวก เพื่อนฝูงที่เซ็นอยู่ท่านลองสังเกตดูแล้วครับ นิสัยใจคอเขาจะเป็นแบบไร งั้นข้อเด่นเขามีครับ จิตใจเขาอาจจะเป็นคนดีงามได้เช่นกันครับ ไม่ใช่เซ็นไม่อ่านไม่ออกแล้วจิตใจจะแย่ไม่ใช่ครับ งั้นการเซ็นแบบสัญเชิงสัญลักษณ์เนี่ย เป็นการแฝงเท่านั้นเองครับ บางครั้งเจ้าของลายเซ็นก็จะไม่ค่อยเปิดเผยตัวตน แต่เขาจะอาจจะเปิดเผยในการกระทำออกมาให้เราเห็นนะครับ งั้นการเซ็นแบบนี้มันก็มีทั้งข้อเด่นข้อด้อย จะยกอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ผมอาจจะเคยยกตัวอย่างสำหรับพวกนักเล่นหุ้นนะครับ เนี่ยฟอร์มแบบนี้แหละครับ ประสบความสำเร็จมาก็มีครับ แต่ล่วงมาก็เยอะละครับ งั้นมันจะมีการเหวี่ยง ของในห้วงชีวิตห้วงของการดำรง หรือการทำงาน มันจะมีขึ้นขึ้นลงลง ค่อนข้างแรงครับ ขึ้นก็ขึ้นรูดเลยครับลงก็ลงแรงครับ งั้นแบบนี้ก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีล่ะครับ เจ้าตัวเองคงจะต้อง เตรียมสถานการณ์ไว้ ถ้าขาลงเขาจะแบบนี้ ถ้าขาขึ้น เขาก็จะปรับตัวแบบนี้ นี่คือสิ่งที่เป็นข้อดีข้อด้อยของเขา งั้นในเรื่องของ ความลับของลายเซ็นนะครับว่า ประเด็นที่ผมมานำเรียนกับท่านผู้ชมก็คือ ลายเซ็นที่อ่านออก และอ่านไม่ออก เอาเป็นแค่2ประเด็นเท่านั้นนะครับ เพราะเราจะเห็นกันอยู่บ่อยๆว่าลายเซ็น อ่านได้ว่าอ๋อเขาพอจะเป็นชื่อนี้อันนี้ก็เรียกว่า อ่านออก อาจจะไม่ครบทุกตัวอักษรแล้วครับ แต่คนที่เขียนด้วยลายมือเป็นครบทุกตัวอักษรก็ค่อนข้างจะตรงเพะแล้วครับ และเขาก็ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรกับใคร ดังนั้นเรื่องของลายเซ็นมีทั้งอ่านออกและอ่านไม่ออก ส่วนอ่านไม่ออกเขาก็มีข้อดีครับเป็นเชิงสัญลักษณ์ที่ผมได้นำเรียนไปแล้วครับ ว่าเขาก็มีอะไรที่เป็นจุดเป้าหมายของเขา เราจะต้องสังเกตจากการกระทำเขาแล้วครับ นะครับ งั้นเรื่องของลายเซ็น ยังมีอะไรอีกมากมายแล้วครับ พบกับผมได้ใหม่นะครับพจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับสวัสดีครับ